สวัสดีค่ะเด็กๆ ตื่นกันหรือยังคะ ตื่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย ในวันนี้นะคะเด็กๆก็กลับมาพบเจอกับคุณครูการเช่นเดิมนะคะ เราจะเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์กันเช่นเดิมค่ะ และจะมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ เราไปดูกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้กันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่องเพื่อนในอาเซียนนั่นเองค่ะ เราจะมาดูสัญลักษณ์อาเซียนกันนะคะ ตรงกลางนะคะ ต้นข้าวสีเหลือง 10 ต้น มัดรวมกัน หมายถึงประเทศสมาชิกรวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน วงกลมสีแดงนะคะ หมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า วงกลมสีขาวนะคะ หมายถึงความบริสุทธิ์ วงกลมสีน้ำเงินนะคะ หมายถึงสันติภาพและความมั่นคง วงกลมสีเหลืองนะคะ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของประเทศอาเซียนนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูคำกล่าวทักทายของประเทศสมาชิกในอาเซียนกันนะคะ ประเทศแรกนะคะคือประเทศไทยนะคะคำกล่าวทักทายนะคะ ว่า สวัสดี สวัสดี ประเทศที่สองนะคะคือประเทศเวียดนามนะคะ มีคำกล่าวทักทายว่า ซินจ่าว ซินจ่าว ต่อไปค่ะ ประเทศที่3นะคะ คือประเทศสิงคโปร์นะคะ มีคำกล่าวว่า หนีห่าว หนีห่าว ต่อไปค่ะ ประเทศที่4นะคะ คือประเทศพม่านะคะ มีคำกล่าวทักทายว่า มิงกะลาบา มิงกะลาบา ต่อไปประเทศที่5นะคะ คือประเทศมาเลเซียนะคะ มีคำกล่าวทักทายว่า สลามัดดาตัง สลามัดดาตัง ต่อไปค่ะ ประเทศที่6นะคะ คือประเทศกัมพูชานะคะ มีคำกล่าวว่า สวัสดี สวัสดี เราจะมาต่อด้วยประเทศที่7นะคะ คือประเทศฟิลิปปินส์นะคะ มีคำกล่าวทักทายว่า อูมุสตา อูมุสตา ต่อไปค่ะ ประเทศที่8นะคะ คือประเทศบรูไนนะคะ มีคำกล่าวทักทายว่า สลามัดดาตัง สลามัดดาตัง ต่อไปค่ะ ประเทศที่9นะคะ คือประเทศลาวนะคะ มีคำกล่าวทักทายว่า สบายดี สบายดี ต่อไปค่ะ ประเทศที่ 10 นะคะ คือประเทศอินโดนีเซียนะคะ มีคำกล่าวทักทายว่า Selamat siang Selamat siang นี่ก็คือคำกล่าวคำทักทายทั้ง 10 ประเทศในอาเซียนนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์กันต่อนะคะ ในเรื่องของการลบนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างในวันนี้กันนะคะเด็กๆ เราจะมาดูตัวอย่างแรกในวันนี้กันนะคะสำหรับเรื่องของการลบเลขนะคะ เรามาดูโจทย์กันค่ะ 4 ลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย วิธีการทำอย่างไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็ชูนิ้วขึ้นมา 4 นิ้วนะคะ แล้วเด็กๆก็ใช้วิธีการหักนิ้วมือลงไป 2 นิ้วนะคะ จะเหลือกี่นิ้วคะ เหลือ 2 นิ้วใช่ไหมคะ คำตอบก็คือเท่าไหร่เอ่ย คำตอบก็คือ 2 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เราลองไปดูตัวอย่างข้อที่ 2 พร้อมๆกันค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 ในวันนี้กันนะคะ การลบเลขเหมือนเดิมค่ะ โจทย์นะคะ 5 ลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย วิธีการทำอย่างไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็ชูนิ้วขึ้นมา 5 นิ้วนะคะ หักนิ้วมือลงไป 2 นิ้ว เหลือกี่นิ้วคะ เหลือ 3 นิ้ว ก็คือคำตอบเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ 3 นั่นเองค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 3 กันค่ะ เรื่องของการลบเลขอยู่เหมือนเดิมนะคะ 4 ลบ 1 เท่ากับเท่าไหร่คะ วิธีการทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ชูนิ้วขึ้นมา 4 นิ้วนะคะ แล้วเด็กๆก็หักนิ้วมือลงไป 1 นิ้วนะคะ เหลือกี่นิ้วคะ เหลือ 3 นิ้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คำตอบก็คือ 3 นั่นเองค่ะเด็กๆ เราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างสุดท้ายในวันนี้กันนะคะ เด็กๆ สำหรับเรื่องของการลบเลขนะคะ โจทย์นะคะ 5 ลบ 1 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย วิธีการทำอย่างไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็ชูนิ้วขึ้นมา 5 นิ้วนะคะ แล้วก็หักนิ้วมือลงไป 1 นิ้วนะคะ เหลือกี่นิ้วคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เหลือ 4 นิ้วนะคะ คำตอบที่เด็กๆได้คือเท่าไหร่คะ 4 นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ เราลองไปดูแบบฝึกหัดในวันนี้กันนะคะ ได้เวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ 2 เล่มนะคะ เล่มแรกนะคะจะเป็นบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนั่นเองค่ะ ส่วนเล่มที่2นะคะ เป็นหนังสือเรียนพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มที่ 5 นั่นเองค่ะ เราจะมาดูเล่มแรกกันก่อนนะคะ ก็คือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่เด็กๆต้องทำในวันนี้กันค่ะ เราจะมาดูแบบฝึกหัดบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 9 นั่นเองค่ะ อ่านคำตามครูและเขียนคำตามรอยปะนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย เด็กๆจะมาอ่านตามคุณครูนะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย เวียดนาม เด็กๆก็ได้อ่านตามคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเขียนทับรอยปะให้สวยงามนะคะเด็กๆ เราจะมาดูแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มที่ 5 กันต่อนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 36 มี 3 นำหน้า 6 นั่นเองค่ะ ลบเลขและเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตามกำหนดนะคะ เด็กๆมาดูคำข้างหน้าตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย 1 เท่ากับตัวอักษร A 2 เท่ากับตัวอักษร S 3 เท่ากับตัวอักษร E 4 เท่ากับตัวอักษร N นะคะ แล้วเด็กๆมาดูตัวอย่างนะคะ 3 ลบ 2 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 1 นะคะ ได้ 1 เด็กๆไปดูสิคะว่าเด็กๆจะเขียนตัวอักษรตัวอะไรเอ่ยที่ได้เท่ากับ 1 ใช่แล้วค่ะ ก็คือตัวอักษร A นั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆก็ดูนะคะว่า 4 ลบ 2 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 2 ใช่ไหมคะ เด็กๆดูคำตอบว่า 2 แล้วเด็กๆต้องเติมตัวภาษาอังกฤษตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัว S นั่นเองค่ะ ส่วนที่เหลือเด็กๆลองลบเลขนะคะ แล้วก็หาคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ได้คำตอบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเอาตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ มาเขียนข้างล่างด้วยนะคะคำว่าอาเซียนนะคะ เด็กๆคนไหนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ไว้เด็กๆเอามาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆเรียนรู้เรื่องการลบเลขนะคะ และมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ก็คือเพื่อนในอาเซียนนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำกล่าวทักทาย ของแต่ละประเทศในอาเซียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนของตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ เด็กๆพบเจอกับคุณครูการได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ